เฮ้ยทุกคน จำ map นี้ได้หรือเปล่า
เฮ้ยว่าไง
map สุดผลักไงล่ะ
มีผลักด้วยเหรอ
เอา
แต่
เอ้
หัวทิ่มเลย
ย
แต่เราไม่ได้ซื้อผักมา
นี่พวกนายพวกนายสองคนอ่ะพี่โมกับพี่ไม้ไม่รู้ว่าพวกเราอ่ะเป็นแนวผลักแนวหน้า
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
โอ้ยงั้นเราไม่อยู่ใกล้พวกนายแล้ว
ไม่มีใครยั้งพวกเราได้
เราไม่อยู่ใกล้พวกนายหรอก
เอาละประตูเปิดแล้วอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งฝอยรีบเข้ามาเร็วโอ้โหยหลังนี้มีการ์ดด้วยทุกคนดูดิ
ไปไปไป ว้าว
โอ้ยอย่าตกเตกนะไม่งั้นเยงนะอุ้ย
เออ
อุ้ยทำแบบสวย
ไม่เขาถือปืนด้วยเอาล่ะก่อนอื่นฉันถ่ายรูปก่อนแชะ
ถ่ายรูปด้วย
ยิ้มเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 
ได้เหรอ ถ่าย ถ่ายได้เหรอ
ถ่ายได้ถ่ายได้
มาเร็วมาเร็ว
ถ้าแถวนี้มีห้องน้ำก็ถ่ายได้ทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยผม
ทุยคนละถ่ายเลย
เราคนละทาย
เฮ้ยประตูอยู่ข้างหน้ารีบไปสิบเอ็ดวิไม่งั้นฉันยิงใส่แตกแน่เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
เฮ้ย อีกสิบวิ
ฉันมาแล้ว
ถึงแล้วจ้า
เข้าไปแล้ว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 
อยู่ในห้องมืดครับ
เอาล่ะพร้อมนะคะประตูเปิด ว้า
วู้
วที่ที่คุณเคยที่ที่คุณตาโหย
เออ
ไอ้คุณมีผักวะเนี่ยคุณมีผักหรือเปล่า
ฉันมีฉันมีสี่ฉันมีสี่
น่ากลัว
ไม่เรื่องมีผมไม่อยู่ใกล้ๆคุณนะ
เออไม่อยู่ใกล้หรอก
ผมแปด เราไม่ผลักพวกเดียวกันเองใช่เราจะไม่ฆ่าพวกเดียวกันเองนอกจากไอ้สุดนี่นี่แหละ
อ้าว
เอานะกติกาเหมือนเดิมวิ่งเลย อะไรนั่น อุ้ย
เอา
อุ้ยมีคนตายมีคนตาย โอ้โห เงียบเชียว
อืม
ฟังสัญญาณให้ดีๆ ฉันจะนับหนึ่งสองสามไปเลย เออหยุดก่อนละกันโอ๊ย โอ
มัน้ฟังเสียงยากมากเลยอะ
ย ทีมฝั่งเขียวยังอยู่ทีมฝั่งเขียวยังอยู่
เออ
ยังไม่มีใครเหมาะที่จะให้ฉันผลักเลยอ่ะฉันอยากผลักใครสักคนหนึ่งไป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 
เขียวจุ่มจุ่มเลย
ปึ๊บ
ไปก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
หยุดดีกว่านะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยมันปล่อยนานจังวะ
สักทีดิเฮ้ย
เฮ้ยจุ๊บใจ
<laughs>
มันต้องเดาเอง
จุ๊บใจ จุ๊บใจ
ฮะ อย่าไปอยู่ใกล้แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดึ๊บ
ผมถึงแล้ว
โอ้โห
อ่าฉันยังไม่ถึงฉันยังไม่ถึง
เฮ้ยคุณวิ่งยาว
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยเหรอวะ
เฮ้ย
แกผลักฉันฉันเห็นนะ
พี่กิตยานะ
โอ้โอ้โห
แจง
พี่กิตไม่
จุ๊บแจง
เฮ้ยไปเร็วๆสู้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 ตอนนี้ผู้แข่งขันเหลือเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นอา
เอา
พี่แค่ยืนด
ซิมโบกำลังจะหันหูน้าไป
โอ้รอดแล้ว
หยุด เฮ้ย
อ่า
อ้าเกือบ
นี่
ตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ
ไปแล้ว
พระเจ้าดูสิเจ้านั่นน่ะมันหันมาเร็วเหลือเกินไป
อ้าว
จะไปยังไง
ไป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 
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไม่มี
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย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 
เกือบเกือบเกือบให้พี่ไม้อยากโดนผลักวะ
โอ้โหแป้ง
ไม่อยาก
แป้งรอดได้ไงอ่ะแป้งรอด
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไม้อยากอยากโดนผลัก
ได้ไง
ไปนู้นดีกว่า
วะ
เอียงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลักคนนี้ดีกว่าอย่านะคะ
เฮ้ย
รอเละก่อนรอเละ
ขอร้องล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราผลักคนนี้ได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยลองผลักคน ลองผลักคนออกไปดิ
ได้ปะได้ปะ
เฮ้ย
เขาเขายืนเต้นอยู่
ผลักไอ้ชุดสวยๆอ่ะ
เราเราผลักใครได้บ้างอะเราอยากผลักอะ ฮึบ จะผลักดีไหมอ่ะ
ผลักเลย
อย่านะขอร้องล่ะฉันใช้เวลานานมากเลย
เนี่ย
เนี่ยผลักไอ้ผลักคนนี้แหละ
please ได้แต่ว่านายต้องให้ฉันผลักก่อนได้ไหม
ได้แหละ
นี่ไงลองผลักน้องเขาดูสิเอ้า
เอา
เฮ้ยใครโดนผลัก
เขาเดินไปเองเขาเดินไปเอง
เดี๋ยวผลักคน
ไม่อยากเล่นอีกต่อไปแล้ว
จุ๊บแจง
ชีวิตนี้ฉันอยากจะไปชำระหนี้ด้วยตัวของฉันเอง
แจงฆ่าคน
จุ๊บแจง
เดี๋ยวผลักคนอื่นออกไป
jubjangch ฆ่าคนเหรอ
เกลียดอ่ะ
jubjangch ฆ่าคน
และแล้วพวกเราก็เป็นฝ่ายชนะโอ้โหดูดูมีรูปฉันด้วยหมายเลขสองเก้าเจ็ดนายคือคนดีมากแต่ว่า jubjangch เป็นคนชั่วหมายเลขห้าหนึ่ง
ชั่วมาก
การชำระบาป เอาล่ะขอให้ทุกคนมาที่ประตูเกมต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
เฮ้ยผมมีสไลเดอร์ด้วยมีสไลเดอร์
เย้ มาถึงเกมที่สองแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีสัญลักษณ์วงกลม
สามเหลี่ยมละกัน
สามเหลี่ยมดาวแล้วก็ร่ม
สามเหลี่ยม
ฉันเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ร่มเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้คุมผู้คุม
ฉันจะเป็นผู้คุมขังของนายเองห้ามปล่อยเมาส์เด็ดขาดและแกะน้ำตาลตามที่ฉันสั่ง เอาละนายจะได้น้ำตาลรูปร่างแบบแรนดอม เฮ้ยพวกนายได้รูปอะไรกัน
ยังไม่รู้เลย
วงกลมขอวงกลม
อึ๊บฉันได้มาแล้ว
เราต้องคลิกเราต้องคลิกมาคลิกเมาส์ค้างเหรอ
คลิกทีนึง
อุ้ยฉันได้
โอ้ล่ม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ล่ม
วงกลม
ไปแล้วนะ
ค่อยๆแกะทีละนิด
ผมได้วงกลมง่ายๆเลย
นายใจเย็นๆนะฉันใจเย็นอยู่นะสล็อตการแกะน้ำตาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยห้ามปล่อยมือจากการแกะน้ำตาลเด็ดขาด
รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่
สามสิบวิ
รอดอยู่รอดอยู่
ฉันได้อยู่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 
ของผม
อยู่
เฮ้ย ได้แล้ว
แตกครับ แตก
ไม้แตกไม้ตาย
มีคนตาย มีคนตาย ปางโอเคไหม
โอ้
หนูเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามากดดันชาวบ้านดีกว่าพี่กิตกดดันพี่กิต
โอ้
พี่กิต
ไม่ต้องกดดันผมแล้ว ไม่ต้องกดดันผมแล้ว
เราได้รูปอะไรไม่ได้ได้ล่ม
jubjangch อยู่ไหน jubjangch อยู่ไหน
เอ้ยได้แล้วพี่
เฮ้ย
ยังไม่ได้เด็กตาย
ตาย ไอ้พวกกากต้องโดนชำระล้าง ไม่
ยังได้ล่มอ่ะโคตรยาก
เออได้ล่มเหมือนกันอ่ะ
เหลือแค่พวกนายเท่านั้นพี่โมปลางพวกเราคือฝ่ายชนะ เราจะต้องช่วยพวกเขาแล้วเราจะต้องเอาเงินรางวัลกลับมาให้ได้พวกนายพร้อมที่จะสู้หรือยัง
ฉันถามได้เลยดินายได้รูปอะไรหรอ
ฉันได้รูปสามเหลี่ยม
โอ้สบาย ล่มเนี่ย
ผม
นี่นี่นี่พี่โมปางมานี่พี่โมปาง นี่เอางี้ป่ะเราดักตีพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะไปเล่นเกมต่อไปดีป่ะ
ไฟ
ทำยังไงอะ
ไฟมันจะดับเหรอ
ฉันจะปิดไฟ และเราจะทำการดักตีพวกเขาโอเคนะ
อยากเห็นอยากเห็น
มา ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็
เฮ้ย
เอาละ
แปด
เราสามคนเราสามคนจะฆ่าพวกมันด้วยกัน
จัดการดิ
คนนี้ก็ละอัศวิน
เดี๋ยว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 ผลักมันผลักมันผลักมันตีนะผลักมันผลักมันผลักมันเราไม่มีอาวุธอะเราต้องหาอาวุธก่อน
จากไหนอะ
อาวุธอยู่ไหนอะอาวุธอะ
อาวุธไหนอะอาวุธ
เอ้าไม่เห็นมีอาวุธเลยสักอันเดียวแล้วเราต่อยกับใครสามร้อยห้าสิบ Robux ของฉันมันสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุ
นั่นดิ
นะ
ไหนอาวุธ
อาวุธในห้องน้ำ
มาหาอาวุธมาหาอาวุธ
ห้องน้ำมีอาวุธป่ะว่าห้องน้ำ
เอออยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าไปดูไปดูไปดู
ไปดูไปดูไปดูวางแผนสดิบดีเลย
เออลืมหาอาวุธ
ฉันอุตส่าห์วางแผนน่ะ
คนละฝั่งคนละฝั่ง
มีคนแอบอยู่ในห้อง
เอ้ย
ตกใจตกใจ
นึกว่าเจอคลี่
ไม่มีอาวุธอะไรเลยเอาฝาชักโครกฆ่ามันได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
ใครปิดไฟฮะฉันเห็นนะแกคิดว่าแกจะมาฆ่าพวกเราเหรอโถ่ย
เราผลักมันดูไหม
ผลักไปเรื่อยดิ
ไม่ไม่ไม่ครั้งนี้เราแค่เตือนเราแค่เตือนพวกเขาเพราะเราเป็นแก๊งมาเฟียเสื้อเขียวยังไงล่ะโอ้ยทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกพวกนายไม่มีอาวุธทุยโถ่ยน่าเสียดายจริงๆเลยไม่งั้นเนี่ยเราฆ่าได้แล้วเนี่ย
ไม่งั้นหนูฆ่าแหลกเลยนะ
ใช่
เซ็งเซ็งเซ็ง
จะแบบปาดปาดที่ไม่ใช่กบอ่ะ
เขียดเขียดเขียดหมดเวลาเปิดไฟเริ่มเกมที่สาม
ปิดไฟอีกรอบไหมปิดไฟอีกรอบ
นี่เขาเนี่ยมีแต่ Robux ให้เราซื้อแต่ไม่มีมีดให้พวกเราเลยบ้าจริงฉันจะไม่ซื้ออะไรต่อไปแล้วแบบนี้มันหลอกลวงไปที่เกมที่สามกันเลยดีกว่าไป
เสียเวลาโดยใช้เหตุจริง
จริง
เออ
จริง
เท่ากับว่าฉันเสียไปเกือบห้าสิบบาทเพื่อที่จะปิดไฟเล่นและให้ทุกคนแอบในห้องน้ำบ้ามาก
เฮ้ยชักเยอะ
เหรอ
เอาล่ะเกมที่สามเฮ้ยทีมพวกเราทีมพวกเราซ้ายมือพี่โมพี่โมซ้ายมือมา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 ไปดูข้างล่างนะดิข้างล่างตรงนั้นมีกาดเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาล่ะทุกทีมประจำที่อ้าวฝั่งนั้นมีสองคนฝั่งนั้นมีสองคนอย่างเศร้าเฮ้ยกดสีเขียวกดสีเขียวกดสีเขียวไปเรื่อยๆ
เอาตายดีกว่า
ได้ขาดเอาละครับทั้งสองฝั่งเริ่มการชักเย่อกันเกิดขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยแป้งแป้งดูกระเถิบนะ
พวกเราสู้สู้
สีเขียวให้จะกดรัวจะกดรัว
เราต้องกดแทนเพราะสีเขียว
โอเคเข้าใจเข้าใจ
หุยหุยเล่
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะลงฝั่งนู้น
โอ้ยทั้งแผงอือ
โอ้โหลูกพลังอ่ะอัดไว้เต็มห้องใจฉกาจ
เออและแล้วผู้เข้าแข่งขันที่แพ้ก็ตกลงมาตายอย่างเห็นได้ชัดโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่คือผู้ตายทั้งหมดและเงินรางวัลหกร้อยสี่สิบเหรียญเป็นของพวกเราจ้า
ดูรวยแล้ว
สบายแล้วบอกกุ้ง
ฉันไม่ชนะสักแบบเลยอ่ะ
เย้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 โอ้โหนี่แค่จิบจิบเองนะเนี่ย